ทดสอบกลางคืนนะครับ นี่นะครับ ข้างฝาฝั่งนู้นก็ประมาณสัก สามสี่สิบเมตรนะครับ จริงๆมันได้ไกลกว่านี้นะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากเลย ของจริงสว่างมากชัดมากเลยนะครับ มันมืดนะฮะอันนี้มันมืดนะครับ มืดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้ มารีวิวกล้องอินฟราเรดนะครับ เป็นรุ่นใหม่ของ Pard นะครับ Pard นี่ตัวนี้เลย เอ็น วี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด วี รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ อันนี้ปลายปีแล้วนะธันวานะ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ แต่ตัวเนี้ยมันมาก่อนจริงๆเขาจะส่งมาประมาณมกราแหละ แต่ผมให้ส่งมาก่อน ก็คือเป็นตัวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถามว่า มันต่างกับรุ่นเดิมมันยังไง มันก็คล้ายๆกัน แต่เพียงแค่เนี้ยตัวเนี้ยมันจะสว่างกว่าหน่อย แล้วก็ประหยัดแบตกว่าหน่อยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ สิ่งที่แถมก่อนนะครับ สิ่งที่แถมก็จะมีนี่ ท่อต่อด้านหน้านะครับ วงท่อรองด้านใน สามวงนะครับ ยาง ยางซีลรองตรงนี้นะฮะ มีปีเป็นแถมแบบเพิ่มให้นะครับ ถ้าอันนี้ขาดก็เปลี่ยนได้นะครับ ตัวไขครบเลย เทปพันนะครับ ในกรณีที่กล้องบางทีมันเล็กเกินแล้วก็พันเนี้ย ช่วยกล้องได้อีกนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ สายชาร์จเนี่ย ชาร์จกับ อ่า ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ เสียบชาร์จตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี ก็เสียบชาร์จตรงนี้นะครับ ใส่เมมใส่อะไรก็ตรงนี้นะครับ ปิดก่อน ถ่านมีแถมให้นะ ถ่านของ Pard นะครับ นี่มีแถมให้อยู่แล้ว ถ่านอินฟราเรดมันจะตัดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัดแบนหมดเลยนะครับ คู่มือนะครับ ซอง ซองผ้ากำมะหยี่ ผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ร้านเราแถมเพิ่มให้นะครับ ก็คือ <coughs> ขอโทษครับ ถ่านเพิ่มอีกหนึ่งก้อนของ เอ ดับเบิลยู ที เอ ดับเบิลยู ที ก็เป็นบริษัทผลิตพวกถ่านหรือถ่านอินฟราเรดให้กับ Pard ด้วย ให้กับหลายๆยี่ห้อ เพิ่มไปอีกหนึ่งก้อนแถมฟรี ตัวชาร์จไฟบ้านแถมฟรีด้วยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟบ้านสบายๆเลยนะครับ ทุกอย่างครบๆนี่นะครับรุ่นใหม่เลยถามว่ามันต่างกันยังไงก่อนต่างเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนแล้วกันนะครับน้ำหนักเบานะฮะ นี่นะครับ ประมาณเกือบเกือบสองขีดประมาณสองขีดแล้วกันโดยประมาณถือว่าเบานะสองขีดนะครับ ขนาดนะครับก็กำลังดีดูฝ่ามือผมนะผู้ชายเนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณฝ่ามือผู้ชายเล็กกว่าหน่อยนะครับแค่นี้เอง ให้ดูเต็มตัวก่อน ของแท้ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ของตกเกรดหรือของซ่อมมาขายไม่ใช่นะครับ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เดี๋ยวจะบอกเมนูฟังก์ชันไปนะครับไปในตัวนะครับตรงนี้ตัวใส่ฐานนะตรงนี้ตัวไฟฉายอินฟราเรดไฟฉายอินฟราเรดเนี่ยซูมกว้างซูมแคบได้ นี่ดึงเข้าดึงออกแค่นั้นเองนะครับซูมเข้าซูมออกเนี่ยเห็นไหมครับดึงกว้างดึงแคบ ของความสว่างนะครับ ตัวนี้ปรับตาหลังเพิ่มความคมชัดนะครับ ใช้คู่กับตัวนี้นะครับปรับหลาหน้านะครับ สองตัวใช้คู่กันปรับไปทีละฝั่งก็ได้ให้ภาพมันชัด ให้มันล้านกันนะครับ ทีนี้นะฮะ ตัวต่อท่อ ให้ดูนะครับมันจะมีเงี้ยงไหมฮะมันมีร่องแง่งให้อยู่เห็นไหมครับเนี่ย เราใส่ให้ตรงร่องของมันนะครับให้ตรงร่องแง่งมันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ หมุนไปเรื่อยจนตรงล็อกเห็นไหมฮะแล้วก็หมุน ล็อกแล้วเห็นไหมครับแค่นี้เอง เราตัวนี้ก็ไปต่อกระท้ายกล้องเรานะครับ ก็มีตัวไขเห็นไหมฮะ คลายออกได้ แล้วก็จะลองตรงนี้กี่วงก็ได้นะครับ พันตรงนี้เพิ่มไปที่ท้ายกล้องเราก็ได้นะครับ เวลาถอดออกก็ง่ายมีสลักดึงเห็นไหมครับ เนี่ยดันถอยหลังเห็นไหมครับ หมุนกิ๊กหลุดแหละนะครับง่ายๆนะครับ ลูกเล่นนะครับ นี่ เดี๋ยวจะบอกแบบ คร่าวๆนะแต่ก็เล่นกันเป็นอยู่แล้วเนาะ ตัวเปิดปิดตัวนี้นะครับกดค้างไว้ก็จะเปิดเดี๋ยวผมใส่ฐานให้ดูนี่ตัวตัวใส่ฐานนะครับ เปิดก่อน ฐานมันแบนทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าเอาตัวแบนที่มันปากกว้างเนี่ยแบนปากกว้างเนี่ยอยู่ข้างนอก เอาตัวแบนที่มันมีหมุดเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยเข้าด้านในนี่นะฮะเอาเข้าด้านในเลย ตัวกว้างๆแบนกว้างเดี๋ยวไว้ข้างนอก หมุนปิดเลยนะครับ แล้วก็กดเปิดตัวนี้เห็นไหมฮะ นี่ก็ติดแล้วเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงผมยังไปกดกดเลย นี่นะครับ ติดแล้วนะฮะ แต่แบตน่าจะหมดแล้วแหละเมื่อคืนผมเล่นเยอะนะครับ <coughs> ตัวนี้นะฮะ นี่เปิดปิดนะครับตรงนี้นะครับ ถ้ากดปิดก็กดค้างไว้มันก็จะดับ นี่ดับแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ ให้ดูแต่ละตัวนะ ตัวนี้ ไอ อาร์ คือเปิดระบบปิดระบบอินฟราเรด กดค้างนะฮะ กดค้างไว้อย่างเงี้ยคือ แล้วปล่อย นะครับ ระบบระบบอินฟราเรดมันก็จะสลับเป็นระบบธรรมดา ถ้ากดค้างอีกที ปล่อยก็เป็นระบบอินฟราเรด เพิ่มความสว่างอินฟราเรดได้สามระดับ โดยกดตัวเดิมนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องค้างกดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยสามครั้ง นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มซูม กดไปเรื่อยๆมันจะซูมนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มเมนูกดเข้าไป แล้วก็เลือกเมนูด้านใน กดขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเมนูก็ปุ่มปุ่มซูมนี่ก็ได้ ปุ่มนี้ก็ได้ขึ้นลงนะครับ กดเสร็จก็โอเคตรงนี้นะครับ แค่นั้นเอง ออกจากเมนูก็ใช้ตัวเดิมนะครับ คือตัวเมนู เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าตัวเก่ามันจะมีเลเซอร์ตรงนี้ ตัวใหม่ไม่มีเลเซอร์นะ ย้ำว่า ตัวใหม่ไม่มีเลเซอร์ บริษัท Pard ถอดออก เพราะว่า มีลูกค้าเยอะมากทั่วโลกเลยคอมเมนต์มาว่า ไม่เอาไอ้นี่นะฮะ ตัดออกไปเลยนะครับ เพราะมันไม่จำเป็น เวลามีเลเซอร์ยิงออกไปแล้วสัตว์มันเห็นสัตว์ตื่น หรือคือหรือแบบ เจออ่าเวลาสองเนี่ยเราใครเห็นเนี่ยมันจะอันตรายนะครับเขาตัดเลเซอร์ตัวรุ่นใหม่ไม่มีเลเซอร์นะ เห็นไหมครับไม่มี แต่สว่างกว่าเดิมชัดกว่าเดิมอ่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟกว่านะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะ ของแท้นะมีเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ